โยฮัลโหลกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับกลับมาอยู่กับผมนะครับ ใน Shinobi Life 2อีกแล้วนะครับ แต่ที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือในวันนี้ แป้มพินกูเสียนะครับ <laughs> แป้มพินผมได้เสียไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เลข1 2 3 4 5กดไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ ตัว V นะครับ ตัว V นี่คือกดไม่ได้เลยนะครับ กดปุ๊บไม่มี อะไรเกิดขึ้นเลย <laughs> เดี๋ยวคงต้องซื้อคีย์บอร์ดใหม่แล้วนะ ประกันหมดพอดีนะครับเนาะ ส่วนนะครับ มีคนขอเข้ามานะ ขอให้ผมรีวิวท่ายินหยางนะ คือทุกคนดูตรงนี้นะครับ สปินผมนะ ตอนนี้เหลือแค่5สปินแล้วนะครับ เรียกได้ว่าจนสุดๆไปเลยนะครับ ส่วนไอ้ธาตุยินหยางที่ทุกคนพูดถึงกันนะครับ โอกาสการ drop มันนะครับ 1/150 กันเลยทีเดียวนะครับ ดูดิ ผมคงจะไม่ได้ใช้ง่ายๆตัวนะครับ เอาเป็นว่า ถ้าสปินผม เหลือกินเหลือใช้นะ แต่ผมจะไปหามา รีวิวให้ทุกคนกันแบบ จุใจกันเลยแล้วกันนะครับ แต่หลังจากที่ผมไปซื้อคีย์บอร์ดมาก่อนนะ เพราะว่า ตอนนี้คีย์บอร์ดผมเจ๊งแล้วนะ แบบว่าเจ๊งสุดๆไปเลยนะครับ จะกด Copy วางอะไรก็ไม่ได้นะครับ กดตัว V จะพิมพ์ฮอนกฮูกออ่าง อะไรไม่ได้เลยนะครับ ขนาดกด skill ยังกดไม่ได้เลยนะครับอ่ะ มาพูดถึงเรื่องหลักกันเลยดีกว่านะครับ คือวันนี้ผมจะพามารีวิวนี่เนี่ยพาทุกคนมาดู เกณฑ์ไคสุด epic อีกอันหนึ่งเลยนะครับ เป็นเกณฑ์ไคยอดฮิตนะครับเนาะ ที่ผมเชื่อว่าทุกคนต้องเคยผ่านหูผ่านตากันมาบ้างนะครับ บางคนก็ไม่รู้นะว่ามันทำอะไรได้บ้าง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมก็ไม่คิดที่จะใช้เหมือนกันครับ แต่ เผอิญว่า <laughs> สปินผมหมดนะครับ ก็เลยจง ยอม <laughs> ก็เลยต้อง จำใจนะครับ จำใจต้องใช้นะครับ สำหรับโอกาสการ drop ของมันก็ 1/6 กันเลยทีเดียวนะครับ <laughs> ส่วนชื่อนะครับ ชื่อมันก็ มันอ่านว่าเลย Steam นะแบบ Steam น่าจะเป็นกินไข่ไอน้ำอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่ามัน มาดู skill กันเลยดีกว่านะครับ skill ก็จะมี3 skill เหมือนขีดจำกัดทางสายเลือดทั่วไปเลยนะครับนะ skill แรกนะครับ skill แรก ผมเอามาใส่ตัว B นะครับ ส่วน skill 2ผมเอามาใส่ N นะ skill แรกนะครับ กดไปเลยชึบนะ ดูเหมือนว่าจะทำให้ตัวเองกลายเป็นไอน้ำแล้วก็ไปชนชาวบ้านเขานะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาเป็น skill ที่2นะครับ skill ที่2จะเป็น skill นี้เลยนะครับ กดไปเลยชึบ จะเป็นการพ่นไอน้ำนะครับพ่นไอน้ำใส่ชาวบ้านเขานะครับ ก็ damage ก็ ไม่มากเท่าไหร่นะไม่มากไม่น้อยเท่าไหร่นะก็พอดีพอดีเลยครับต่อมานะครับต่อมา skill ultimate skill สุดท้ายเลยครับ นี่เลยชึบ skill สุดท้ายนะครับ กดตัว N ฟึบ จะเป็นการสร้างหมอกนะครับออกมาปกคลุมตัวเรานะครับ แล้วก็พื้นที่บริเวณนั้นนะครับระยะเวลาหนึ่งนะครับ ประมาณนี้เลยเนาะก็ ถามผมว่าดีไหมมันก็ <laughs> สำหรับผมก็ไม่เลยครับไม่ดีเลยนะ แต่ก็ อาจจะเป็นเพราะผมใช้ไม่เป็น ก็ได้นะบางคนอาจจะใช้เป็นก็ได้นะ สำหรับใครที่คิดเห็นแตกต่างจากผมยังไงก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะเพราะว่า ตอนนี้ผมค่อนข้างจะแซดกับชีวิตสุดๆไปเลยนะครับ สปินก็หมดนะครับ <laughs> สุ่มเกณฑ์ใครยังไม่ได้เกณฑ์ใครอะไรก็ไม่รู้อีกนะครับ แป้นพิมพ์ยังมาเสียอีกนะครับอ่ะ สำหรับใครที่ คิดเห็นยังไงก็นั่นเลยครับคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วกันนะครับบ๊ายบาย ฝากทุกคนไว้อะไรให้กับแป้นพิมพ์ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย ไปละ